เปิดหู เปิดความรู้ เปิดฟังส่องสื่อ podcast The Guest คุยเรื่องปังกับคนสุดดังที่คุณอยากคุย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ The Guest คุยเรื่องปังกับคนดังที่คุณอยากคุยครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่นำเอาบทสัมภาษณ์จากแขกรับเชิญทั้งที่เคยลงในส่องสื่อในรูปแบบของบทความมาแล้ว หรือในแบบของวิดีโอ มากลั่นกรองเป็น podcast ที่น่าสนใจและทำให้คุณผู้ฟังนั้นฟังง่ายเข้าใจง่ายครับผม ประเดิม episode แรกนะครับผมพบกับผมกฤตนันท์ ดิษฐบรรจง บรรณาธิการบริหารเว็บไซต์เว็บไซต์ส่องสื่อนั่นเองนะครับ แน่นอนครับผมว่ารายการนี้นั้นจะเป็นการนำเอาบทสัมภาษณ์ที่ หลายคนอาจจะเคยอ่านแล้วแต่รู้สึกว่าเอ๊ะอยากฟังเสียงหรือเปล่าหรือบางคนรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้น่าสนใจควรเอามาทำเป็น podcast ไหมอะไรเงี้ยครับผม มาดัดแปลงเป็น podcast ให้คนได้ฟังจริงๆว่า คนในแหล่งข่าวนั้นหรือแหล่งข่าวนั้นๆเนี่ยเขารู้สึกไงเกี่ยวกับวงการสื่อสารมวลชนในบ้านเรากันบ้างนะครับ เอาละครับผมเนื่องจากรายการของเราไม่มี episode ที่ศูนย์นะครับผมผมขออนุญาตให้รายการนี้ไม่มี episode ที่ศูนย์และให้เริ่ม episode ที่หนึ่งคือ episode นี้ออกอากาศทุกวันพุธทางส่องสื่อ podcast นะครับผมเริ่มต้น episode แรกผมไปขุดคุย เรื่องราวเอ่อเกี่ยวกับคลังที่เราไปสัมภาษณ์กันมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม ก็ไปเจอ เอ่อเรียกว่าเสียงสัมภาษณ์เสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงที่เราเคยทำร่วมกับยามเฝ้าจอเมื่อครั้งยุติทีวีอนาล็อกของไทยทีวีสีช่องสามเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเราสัมภาษณ์แขกไปทั้งหมดสองคนแต่มีแขกหนึ่งคนเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมที่เป็นผู้ประกาศข่าวชายของไทยทีวีสีช่องสาม จริงๆเขาอยู่ช่องสามมาในหลายฐานะมากเลยทั้งการเป็นผู้จัดรายการเป็นนักแสดงเป็นพิธีกรแล้วก็มาเป็นผู้ประกาศข่าว คนคนนี้นั่นก็คือคุณหนุ่ม กรรชัยนั่นเองนะครับผม คุณหนุ่ม กรรชัยเนี่ยเอ่อเขาจะมาเล่าให้ฟังในใน podcast episode นี้ว่าเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยเขามาเป็นนักแสดงที่ช่องสามได้อย่างไร รวมไปถึงว่าการเปลี่ยนมาเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างจากการเป็นคนในวงการสื่อสารมวลชนมาเป็นผู้ประกาศข่าวเขาโอเคมากน้อยแค่ไหนเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับการยุติการออกอากาศของทีวีระบบอนาล็อกรวมไปถึงอนาคตเขาจะยังอยู่ช่องสามอยู่หรือเปล่า เอออันนี้น่าสนใจ ติดตามทัศนคติของเขาใน podcast episode นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวแล้วก็รายการที่ทำอยู่ทางช่องสามตอนนี้หน่อยครับ
โอเค ครับผมเอ่อหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอยนะครับ ก็รายการที่ทำช่องสามอยู่ตอนนี้ก็มีเอ่อเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับ เป็นข่าวตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็จะมีโหนกระแสนะครับ แล้วก็จะมีดาวินชีเด็กถอดรหัส อันนี้ทำกับน้องมายูนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งคือตีท้ายครัวอะไรแบบรายการคู่บ้านคู่เมืองนะฮะ ครับผม
ทำสี่รายการขนาดนี้เหนื่อยไหมครับพี่หนุ่ม
เหนื่อยไหมเหรอครับ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับ เพราะว่าเอ่อก็ต้องออกมาทำงานตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อมาเตรียมตัวทำข่าว แล้วก็หลังจากนั้นก็คุยกับแขกรับเชิญ แล้วก็มาทำโหนกระแส
อืม
ก็กว่าจะได้พักก็นู่นนะฮะประมาณสัก สามสี่ ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเช้าก็ต้องตื่นเช้าอีกทุกวัน
อืม
นะครับ ส่วนบางวันก็จำเป็นต้องไปถ่ายเอ่อรายการสองรายการนี้แหละฮะ ก็คือตีท้ายครัวกับกับดาวินชีเด็กครับ
อืมครับผมพูดถึงย้อนเวลากลับไปนิดนึงครับผมพี่หนุ่มพูดถึงความผูกพันกับก้าวแรกกับการมาที่ช่องสามนะครับพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือต้องต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเอ่อได้รับโอกาสจากทางช่องสามอะนะฮะถึงสามครั้งด้วยกันเลย
อืม
เป็นสามครั้งที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตผมเลยอะฮะเอ่อผมอยู่กับช่องสามมาผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งเอ่อคือผมเองได้รับการชักชวนจากคุณจิ๋มมุยฉัตรเหมือนสิทธิเวชนะฮะ
ครับผม อืม อืม
เอ่อให้มาเล่นละครเรื่องแรกเป็นบทเป็นบทรับเชิญก่อนเลยคือเล่นเล่นแบบประมาณตอนสองตอนนะฮะเอ่อเรื่องเดือนดับที่สบทานะครับ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็คุณจิ๋มเองก็ก็สนับสนุนต่อเนื่องนะครับ ก็คือให้ผมได้มีโอกาสเล่นละครยาวเลยคราวนี้ก็คือเรื่องเขาวานให้ดูเป็นสายลับ ทางช่องสามเองก็ก็ก็เหมือนกับให้โอกาสผมนะฮะในการที่เอ่อให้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 งานทำต่อเนื่อง ก็ได้เป็นนักแสดงในช่องสามมาตั้งแต่นั้นนะครับ
อืม
ทีเนี้ยก็ใช้ชีวิตมาเล่นละครมาอะไรเงี้ยจนกระทั่งมาเกิดโอกาสครั้งที่สองนะฮะโอกาสครั้งที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากบทบาทของนักแสดงเนี่ยไปเป็นพิธีกรนะฮะก็เป็นรายการดาวล้านดวงนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นรายการที่คุณไก่วรายุทธเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็ชักชวนผม
อืม
ซึ่งก็แน่นอนคือช่องสามก็ให้โอกาสผมอีกแล้วแหละให้ให้ให้ผมแบบได้ได้ได้ทำรายการนี้นะฮะ
อืม
เอ่อทีนี้เอ่อพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ยึดยึดเขาเรียกอะไรอ่ะยึดโอกาสนะฮะในการเป็นอาชีพพิธีกรก็ทุกวันนี้ก็จะเป็นพิธีกรเรียกว่าเป็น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 อาชีพของผมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจนจนกระทั่งทุกวันนี้นะฮะส่วนโอกาสครั้งที่สามเองเนี่ยก็คือครั้งที่ทางคุณอมพรมารีนนท์นะครับได้ยื่นโอกาสให้ผมเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวของทางช่องสาม
อืม
นะฮะก็อันนี้เป็นเป็นเป็นโอกาสที่เรียกว่าคือพลิกชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะว่าคือต้องบอกเลยผมเองก็ก่อนหน้านี้เหมือนกับคนเป็นคนบันเทิงนะฮะไม่ได้ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับทางข่าวเลยแต่ด้วยที่ผมมาทำรายการโหนกระแสกับทางช่องเนี่ยคุณอมพรก็เลยมองว่าเออก็ทำโหนกระแสได้มันก็เป็นเชิงข่าวอยู่แล้ว
อืม
ทำไมถึงไม่ลองอ่านข่าวดู ก็เลยให้ผมมาทำตอนแรกก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะฮะว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราเหมือนกับคนบันเทิงอะนะครับ จนสุดท้ายก็มานั่งคิดจนกระทั่งตกตะกอนนะว่าโอ้โหช่องสามให้โอกาสเราขนาดนี้แล้วคนที่อยากจะมานั่งอ่านข่าวในเป็นข่าวหลักด้วยของของของเที่ยงวันทันเหตุการณ์ของช่องสามเนี่ยคือผมว่ามันไม่ใช่มีแค่เป็นแสนคนนะผมว่าต้องไปถามระดับล้านคนอะว่าเออถ้าถ้าพวกเขาได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้เขาอยากนั่งไหมผมเชื่อว่าทุกคนอยากนั่งแต่อยู่ดีผมจะไม่ทำผมว่ามันก็แปลกๆสุดท้ายก็เลยตอบรับโอกาสนี้นะฮะก็แล้วก็แล้วก็ได้มาเป็นเป็นผู้ประกาศของทางช่องสาม
พี่หนุ่มครับตอนที่เป็นดารานักแสดงแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นพิธีกรแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันมีความยากง่ายในอาชีพยังไงบ้างไหมครับพี่หนุ่ม
เอ่อยากง่ายยังไงเหรอฮะก็ก็ต้องบอกว่ามันมันยากมากเลยเพราะว่า เอ่อไอ้ยากในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราเปลี่ยนบทบาทตัวเองมาเป็นผู้ประกาศข่าวนะครับเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบชอบเอ่อเสพข่าวอยู่แล้วชอบดูข่าวชอบอ่านหนังสือชอบอะไรต่างๆนานาอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะแต่ที่มันยากคือเราต้องเอาชนะ เอ่อสิ่งที่หลายๆคนเขามองว่าเราเนี่ยมาจากคนบันเทิงมากกว่า
อืม
อ่าไอ้ตรงนี้สำคัญส่วนในเรื่องของการอ่านข่าวผมเชื่อว่าเราทำได้ผมก็มั่นใจว่าผมทำได้แต่ไอ้สิ่งที่มันจะลำบากที่สุดคือเราต้องทำให้คนที่เขาคิดว่าเราคนเป็นคนบันเทิงเนี่ย ให้เขาเห็นได้ว่าเราทำข่าวได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนช่วงแรกๆมันก็เจอปัญหานะครับ อย่างบางคนซึ่งเป็นคนข่าวเนี่ยเขาก็จะอาจจะไม่ค่อยยอมรับเราสักเท่าไหร่จนกระทั่งปัจจุบันก็อาจจะมีบ้างที่หลายคนมองว่ากรรชัยมันเป็นคนบันเทิงไม่ใช่คนข่าวอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยผมก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองแบบเอ่อทำไปข้างหน้าให้มันดีที่สุดโดยที่ก็แบบคือคิดในใจอยู่เสมอว่าเออไม่เป็นไรคือด่ากูไปเถอะแต่ว่าเดี๋ยวกูจะทำให้ดีกับมึงกันละกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับการทำงานของพี่หนุ่มในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับก็ออกจากบ้านก็จะมาเอ่อหาข่าวนะครับว่าวันนี้ทางทีมเนี่ยเขาจะเล่นเรื่องอะไรบ้างมีประเด็นเรื่องอะไรบ้างเราก็จะมีการเอ่อเอ่อโทรไปคุยกับแหล่งข่าวเอ่อด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไปหาข่าวต่างๆด้วยตัวเอง เพราะว่าเอ่อถามว่าจะมีมีคนมามามาบอกเราไหมมีก็มีนะฮะแต่ว่าด้วยการที่แบบเราไปรับจากต้นทางเลยเนี่ยผมว่ามันจะ ดีที่สุดในบางเรื่องนะครับเพราะว่าเราสามารถเข้าถึงแล้วก็ชัดเจนมากกว่าการที่เราจะไปฟังมาหลายๆต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะเข้าข่าวตอน สิบเอ็ดโมง หลังจากนั้นก็มาถ่ายโหนกระแสเนี่ยแหละครับ
อืม
ฮะ
พี่หนุ่มครับเอ่อ คิดยังไงกับการที่ช่องสามจะยุติทีวีอนาล็อกในคืนนี้ในอีกสักครู่เนี่ยครับผมจะยุติทีวีอนาล็อกแล้ว
เอ่อถามว่าใจหายไหมก็ก็ก็ใจหายนะครับเพราะว่าผมเองก็อยู่กับช่องสามมานานแล้วก็ตั้งแต่อย่างที่บอกไปฮะเข้าวงการมาครั้งแรกก็เข้ามาเพราะช่องสามเนี่ยแหละครับ
อืม
พอมาวันนี้ต้องยุติอนาล็อกซึ่งเป็นระบบที่เรา อยู่ด้วยกันมาตลอด ก็เมื่อก่อนนี้ก็ไม่ได้มีดิจิตอลไม่ได้มีเคเบิลก็จะเปิดทีวีเสียบเสาโทรทัศน์เสาอากาศก็เปิดดูได้ในระบบอนาล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
พอมาวันนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะหายไปแล้วก็โอเคมันก็เป็นไปตามเอ่อพัฒนาการของของสังคมของเอ่อวิวัฒนาการต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นในโลกนะฮะมันมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นแต่แต่ถามว่าเอ่อนึกถึงไหมก็ก็นึกถึงนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับกล้องฟิล์มนะฮะ
อืม อืม
วันหนึ่งเราเราก็ไม่ได้ใช้กล้องฟิล์มนะแต่ถามว่ามันคลาสสิกไหมมันก็คลาสสิกนะฮะแต่วันนี้ก็โอเคในเมื่อ กฎของกติกาของโลกมันมันกลายเป็นว่าต้องมาใช้กล้องดิจิตอล
อืม
มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะ อืม
อืม อยากให้อนาคตสื่อมวลชนเป็นยังไงบ้างครับพี่หนุ่ม
ก็อยากให้มีการนำเสนอเอ่ออะไรที่มันชัดเจนเอ่อบางสิ่งบางอย่างที่เราช่วยเหลือประชาชนได้ผมก็ก็มองว่าเราจำเป็นต้องการเราก็ต้องควรจะต้องแบบร่วมมือร่วมใจกันช่วยเหลือ
อืม
เพราะว่ามันก็อาจจะมีกรณีบางกรณีที่เอ่อผมเคยโดนมาอย่างเช่นว่าเอ่อได้ยินมานะฮะว่าคนคนทำข่าวสื่อเนี่ยเป็นเอ่อเป็นสื่อกลางได้แต่เป็นตัวกลางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยในการประสานให้เขาแบบมาพูดคุยกันอะไรเงี้ยคือผมว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยเลอะเทอะ ผมว่ามันถึงช่วงของเอ่อจริยธรรมในด้านความคิดแล้วฮะว่าเราเป็นคนสื่อเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเขา นะฮะแล้วก็ในมุมของการถ้าเราช่วยเหลืออะไรได้บ้างเราก็เราก็เราก็ช่วยเหลือไปมันไม่ใช่แค่ว่าเราเป็นแค่สื่อกลางถ้าบางกรณีบางโอกาสถ้าเราสามารถที่จะเข้าไปเป็นตัวกลางหรือการประสานอะไรได้ผมว่ามันก็ไม่แปลกก็คืออยากให้สื่อได้มีการเอ่อเอ่อนำเสนอข่าวที่มันชัดเจนแล้วก็เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆนะฮะ
อืม โหนกระแสเรตติ้งดีมากเลยครับผมจะมีการพัฒนาตัวรายการต่อไปในอนาคตบ้างไหมครับหรือว่าจะเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ก็อัน อันนี้ก็คือเป็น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 ดุลพินิจของทางผู้ใหญ่นะครับว่าจะเอ่อเอ่อจะจะเอายังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามตัวผมเองผมก็อยากได้เวลาเพิ่มเพราะทุกวันนี้เวลามันน้อยอะฮะแล้วเวลาทำงานเนี่ยมันก็ต้องเร่งรีบ แล้วแขกรับเชิญเองบางทีเราก็เกรงใจเขาบางทีแบบเขาเขาเดินทางมาไกลแต่มาถึงปุ๊บสัมภาษณ์แค่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาทีก็ต้องกลับแล้วอย่างเงี้ยบางทีรถติด
อืม
นานกว่ามาสัมภาษณ์กับเราอีกอะไรอย่างเงี้ยก็และอีกอย่างหนึ่งผมว่ามันเป็นรายการที่เป็นกระบอกเสียงของประชาชนนะฮะคือมันเป็นรายการของประชาชนจริงๆนะครับในการที่จะแบบเอ่อเข้าไปช่วยเหลือหรือนำเสนอข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับรู้ผมว่า เอ่อก็อยากจะมีการพัฒนาโดยการที่อยากจะกราบขอเวลาเพิ่มเติม ไม่ต้องมากมายก็ได้สักห้าหกนาทีสิบนาทีก็ยังดีครับ
ครับผมเอ่อ
ครับผม
ในส่วนของข่าวเที่ยงทำงานกับพี่หมวยผมเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่หมวยมาพี่หมวยชมพี่เยอะมาก นะครับอืมพี่มีอะไรอยากชมพี่หมวยบ้างไหมครับ
อืม <chuckles> อ๋อก็คุณหมวยก็น่ารักครับเป็นคือคือต้องบอกเลยผมตั้งแต่รู้จักผู้หญิงมาผมไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ที่แบบไม่ไม่เมาส์ใครเหมือนคุณหมวยอ่ะเออ
อืม
คือจริงๆแต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนนะเดี๋ยวจะหาว่าคนนี้คือผมจะเห็นผู้หญิงบางคนนี่ก็เมาส์นู่นเมาส์นี่ก็แต่คุณหมวยไม่คุณหมวยเป็นคนที่แบบผมไม่เคยเห็นคุณหมวยเมาส์ใครหรือนินทาใครเลยอ่ะเออแล้วก็ไม่เคยเห็นโกรธใครด้วย
อืม
ที่ทำงานกันมาสองปีกว่าก็แบบ
อืม
เออก็แบบ ก็เป็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะแล้วก็หมวยเป็นคนน่ารัก แล้วก็เออเออรู้จักกับหมวยมานานมากเราเคยเล่นละครคู่กันตั้งแต่สมัยละครเรื่องสลักจิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ ก็ก็ วันนี้หมวยก็เป็นเหมือนอาจารย์ผมเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเวลาอ่านของอ่านข่าวเนี่ยผมก็เป็นน้องใหม่ก็จะได้คุณหมวยเนี่ยแหละก็เป็นคนที่แบบคอยช่วยดูแลช่วยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วก็ต้องขอโทษหมวยเรื่องหนึ่งด้วย ไม่เคยเรียกหมวยว่าด็อกเตอร์เลยอะ <laughs> ฝากฝากขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมสุดท้ายครับผมเอ่ออยากให้ฝากรายการแล้วก็พูดถึงฝากท่านผู้ชมเรื่องของสถานการณ์โควิด
อ่าฮะ
สิบเก้า หน่อยครับผมตอนนี้มันทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ครับก็เอ่ออยากจะฝากให้ติดตาม ข่าวทุกๆช่วงของทางช่องสามนะครับ ก็เราก็เป็นที่พึ่ง ส่วนหนึ่งให้กับประชาชนนะฮะก็อยากจะให้ดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็เอ่อมีอะไรให้ช่วยเหลือกันก็บอกมาได้กับทางช่องสามนะครับเพราะทางช่องสามเองก็เป็นสถานีข่าวในการที่เอ่อพึ่งพา
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงสัมภาษณ์ของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเองนะครับผมตลอด สิบสอง นาทีที่ได้ฟังเนี่ย เราเห็นได้เลยว่าทัศนคติในการทำงานของพี่เขาเป็นยังไงบ้าง จริงๆผมแอบเห็นด้วยนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นสื่อที่ต้องช่วยเหลือประชาชน จะเห็นได้ว่า ดี เอ็น เอ ของช่องสามเนี่ยค่อนข้างชัดมากก็คือการช่วยเหลือประชาชน เอ่อไม่ว่าจะเป็นจาก คุณสรยุทธ์ในช่วงของน้ำท่วมปี ห้าสี่ หรือแม้กระทั่งคุณกรรชัยในเวลาที่แขกมาออกสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับผม ซึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับผม เอาเป็นว่า ก็สยบข่าวไปแล้วได้แล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผม โอเค episode นี้เราคุยเรื่องหนุ่มกรรชัยกันแล้วนะครับผมเราติดตามกันต่อใน The Guest episode หน้ากันดีกว่าว่า วันพุธหน้าเนี่ยผมจะเอาใครมาเป็นแขกรับเชิญจะมาพูดเรื่องอะไรและที่สำคัญคือ เขาคนนั้นจะเป็นคนที่คุณอยากให้มาด้วยหรือเปล่าอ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 ยาก request ใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณอยาก request ว่าให้เป็นใครนะครับผมสามารถไปกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์ได้นะครับผมที่ Facebook ของส่องสื่อได้เลยนะครับผม และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดรายการ podcast ดีๆไม่ว่าจะเป็นกระเทยนิวเล่าเกาหลี The Guest Media Insight สามารถกดติดตาม ผ่านทาง podcast แพลตฟอร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม Spotify Google Podcast Apple Podcast Anchor ก็สามารถติดตามได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม อุดหนุนเราเยอะๆนะครับ แล้วก็รายการนี้เรารับโฆษณานะครับ ใครสนใจติดต่อได้ผ่านทาง media at ส่องสื่อ dot co ครับผม วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตาม episode หน้ากันด้วยนะครับ ทุกวันพุธนะครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ส่องสื่อ ดอท ซี โอ สแลช podcast ครับผม สวัสดีครับ